สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเกี่ยวกับการจัดสรรพื้นที่ว่า ตำแหน่งไหนของพื้นที่เราเนี่ยควรจะปลูกต้นไม้ชนิดไหนแบบไหนนะครับผมตำแหน่งสระน้ำคันที่พื้นที่ตรงกลางตรงริมเนี่ย หรือต้นไม้ชนิดไหนที่ไม่ควรปลูกใกล้ๆกัน นะครับผมวันนี้จะพาไปดูแล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับผมในพื้นที่ของผมก็เพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้นะครับผมว่า พื้นที่เราควรจะจัดการเรื่องต้นไม้เนี่ยเราควรจะแยกแยะยังไงว่าพื้นต้นไม้ชนิดไหนควรปลูกแบบไหนและก็ตรงไหนดีเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยกันเลยครับ ตำแหน่งแรกเนี่ยเป็นพื้นที่หน้าบ้านนะครับผมหน้าสวนซึ่งอยู่ติดกับถนนในหมู่บ้านนะครับเป็นถนนลาดยางมะตอย ในหมู่บ้านนะครับ ผมได้ปลูกไม้ยืนต้นที่เป็นไม้มีมูลค่าเอาไว้นั่นก็คือพยุงนะครับผม เป็นไม้มีค่าเนี่ยผมปลูกไว้หน้าสวนเลยนะครับผมนี่คือพื้นที่ที่รอบคันที่เรานะครับเราก็ควรจะปลูกไม้ป่าไม้ยืนต้นเนี่ยนะครับผมเอาไว้รอบคันที่เอาไว้เป็นรั้วนะครับผมซึ่งมันจะเหมาะมากนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่รบกวนกับต้นไม้ที่อยู่ด้านในนะครับ และไม้พยุงเนี่ย มันเป็นไม้ที่มีมูลค่านะครับผมอายุ30ปีเนี่ยต้นหนึ่งก็เป็น300,000เป็นแสนบาทนะครับผมต่อต้นนะครับ แล้วก็มันใช้พื้นที่ด้านริมนะครับผมเป็นคันรั้วเป็นพื้นที่กันสารเคมีของเพื่อนบ้านไม่ให้มาเป็นสารเคมีเข้าในพื้นที่เราได้นะครับผมเพราะฉะนั้นการปลูกไม้ป่าริมคันที่เนี่ย จะดีที่สุดนะครับผม เราได้ใช้พื้นที่ริมคันที่ซึ่งส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะครับผมเอามาปลูกไม้ป่าไม้ที่มันมีมูลค่านะครับผมสำหรับริมคันที่นะครับผมให้เลือกปลูกไม้ป่านะครับผมแล้วเราปลูกไม้ชนิดอื่นๆได้ไหมเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับผมเป็นริมคันที่ด้านตะวันตกของพื้นที่ผมนะครับผมเลือกที่จะปลูกไผ่เลี้ยงหวานนะครับ สาเหตุที่จะปลูกไผ่บริเวณนี้นะครับผมเพราะว่าผมต้องการให้ไผ่เนี่ย ไม่รบกวนพืชอื่นผมก็เลยปลูกไผ่ไว้ริมคันที่เพราะว่าถ้าเราไปปลูกใกล้ต้นไม้ที่มันเล็กกว่านะครับผมหรือว่ามันมีความแข็งแรงน้อยกว่าไผ่หรือหาอาหารได้น้อยกว่าไผ่เนี่ย รากไผ่มันจะไปรบกวนพืชชนิดนั้นๆทำให้พืชชนิดนั้นๆที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่เติบโตนอกจากเราเลือกต้นไม้ที่มันสู้กับรากไผ่ได้มันถึงจะเติบโตดีนะครับผมสาเหตุประการที่2ที่ผมเลือกปลูกไผ่ริมคันที่เป็นเพราะว่าเพื่อนบ้านนะครับผมที่มีแปลงข้างเคียงเนี่ย นะครับเขาปลูกอ้อยนะครับ เขาปลูกอ้อยเนี่ยมันก็จะทำให้สารเคมีจากการฉีดยาอ้อยหรือยาฆ่าหญ้าเนี่ยมันปลิวเข้ามาในแปลงของเรา ไผ่นะครับผมมันก็จะป้องกันใบของมันนะครับผมจะเป็นกำแพงป้องกันไม่ให้สารเคมีเข้าไปในที่ของเรานะครับแล้วเวลาที่เราไปขอ ทำเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ขอใบรับรองจากกระทรวงเกษตรหรือเกษตรอำเภอเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าให้เรามีพื้นที่ด้านข้างเป็นกำแพงกั้นสารเคมีด้วยแล้วไผ่หรือไม้ป่าที่ผมถ่ายไปในตอนต้นนะครับผมมันเป็นการป้องกันสารเคมี ที่เป็นคุณสมบัติ เป็นกำแพงกั้นสารเคมีตามสเปคนะครับผมตามหลักการปฏิบัติของการขอเป็นเกษตรอินทรีย์ ใบรับรองจากกระทรวงเกษตรนะครับผมเพราะฉะนั้นไผ่จึงเป็นตัวเลือกแรกๆในการที่จะปลูกเอาไว้ริมคันที่นะครับผม ตามที่บอกนะครับผมว่าการปลูกไผ่เนี่ยรากไผ่มันหากินได้ไกลเกิน5 เมตรนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะรบกวนพืชที่อยู่ข้างๆฉะนั้นพืชที่อยู่ข้างๆต้นไผ่เนี่ยเราควรเลือกพืชที่มันมีรากหากินเก่งใกล้เคียงกับไผ่นะครับผมในที่นี้ผมเลือกมะขามเทศนะครับผมเอามาปลูกติดกับแปลงไผ่นะครับผมด้านข้างนี้นะครับผม นะครับจะเป็นมะขามเทศพันธุ์สีชมพูนะครับผมช่วงนี้กำลังติดฝักอยู่นะครับผมแต่ว่าปีนี้ติดไม่ค่อยดีนะครับผมตอนนี้ยังมีแต่ดอกฝักยังมีน้อยอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นการเลือกพื้นที่ที่จะปลูกติดกับไผ่เนี่ยก็ควรเลือกต้นไม้ที่มันหากินได้ใกล้เคียงกับไผ่นะครับ ตรงนี้นะครับผมเป็นความผิดพลาดในการปลูก ต้นไม้ที่อยู่ติดกับไผ่เนี่ยถ้าไปเลือกปลูกต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงเท่ากับไผ่นะครับผมอย่างตรงนี้นะครับผมปลูกมะนาวเนี่ยนะครับผมต้นมันไม่ค่อยโตนะครับผมและต้นมันก็แคะแกนนะครับผมบางต้นก็ตายนะครับผมอย่างต้นนี้ก็ตายนะครับผม ส่วนต้นที่อยู่เนี่ยอยู่ริมติดกับไผ่เนี่ยไม่ค่อยโตนะครับผม แคะแกนนะครับผมบางต้นตายไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่มีขนาดกลางๆเนี่ยหากินเก่งไม่สู้ไผ่ไม่ได้นะครับผมเราก็ไม่ควรปลูกใกล้กับไผ่นะครับผม ควรจะเลือกพวกไม้ใหญ่กว่านี้นะครับผมเป็นพวกสะเดามะขามเทศหรือพืชอย่างอื่นที่ลำต้นมันใหญ่กว่านี้หากินได้เก่งพอๆกับไผ่นะครับผมเพราะว่าความห่างเนี่ยขนาดห่างกันประมาณ4 เมตรนะครับผม รากไผ่ยังไปหากินแย่งอาหารของต้นมะนาวทำให้ต้นมะนาวแคะแกนนะครับผมไม่ได้ผลผลิตที่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะป้องกันเนี่ย นะครับผมร่องตรงกลางนะครับผมถ้ามันมีปัญหาอย่างนี้เราจำเป็นต้องปลูก ต้นไม้ที่เล็กกว่าติดกับไผ่เนี่ยเราควรทำร่องนะครับผมอย่างข้างหน้าเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเป็นที่ว่างๆเนี่ยเราควรทำร่องเป็น ร่องน้ำแบบเล็กๆนะครับผม ร่องน้ำแบบเล็กๆเพื่อกั้นรากไผ่เอาไว้ความลึกสักประมาณ1 เมตรถึง2 เมตรนะครับผมเป็นร่องน้ำเล็กๆนะครับผม นี่คือการป้องกันนะครับผมถ้าไม่มีทางเลือก ส่วนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ติดถนนเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นพื้นที่ที่ลุ่มที่สุดนะครับผมเลือกที่ปลูกไผ่นะผมเหตุผลในการที่ปลูกไผ่ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับผมเกิดจากว่าตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มนะครับผมลุ่มที่สุดของที่ดินที่ผมทำสวนอยู่นะครับผมไผ่มันจะไม่มีปัญหากับน้ำท่วมขังเป็นเวลานานๆอย่างเช่น เป็นเดือนเป็นปีเนี่ยไผ่จะไม่มีปัญหานะครับผมเพราะฉะนั้นการเลือกปลูกไผ่ตรงพื้นที่ตรงนี้คือเหตุผลก็คือ น้ำท่วมไม่ตายเพราะมันเป็นที่ราบลุ่มน้ำจะขังเป็นประจำในหน้าฝนนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่ น้ำท่วมไม่ตายเนี่ย ผมก็เลยเลือกปลูกไผ่ในบริเวณตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับผมเป็นทางเข้าสวนนะครับเป็นถนนทางเข้าบ้านนะครับผม นะครับถนนที่เป็นทางเข้าบ้านผมเป็นคนที่ไม่ชอบปลูกบ้านอยู่ติดถนนนะครับผมเพราะว่าถ้าอยู่ลึกเข้าไปเนี่ยมันจะ ป้องกันเสียงรบกวนได้นะครับผมมันไม่มีเสียงรถยนต์เสียงมอเตอร์ไซค์นะครับผมให้เรารำคาญนะครับเพราะฉะนั้นผมจะมีถนนเข้าสวนหรือถนนเข้าบ้าน ทางเข้าบ้านเนี่ยนะครับผมเราจะต้องใช้สองฝั่งข้างทางให้เป็นประโยชน์นะครับ ผมได้ปลูกสะเดานะครับผมสะเดาทวายเนี่ยเอาไว้ ข้างถนนสองฝั่งนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมปลูกสะเดาเนี่ยประมาณความยาวประมาณสัก40 เมตร50 เมตรนะผมปลูกสะเดาได้ประมาณ90 ต้นนะครับ ก็ปลูกในระยะห่างประมาณ3 เมตรครึ่งถึง4 เมตรนะครับผมมันจะได้ร่มเงา เวลาเราเดินเข้าบ้านนะครับผม มันจะได้มีความร่มรื่นแล้วก็ไม่แดดไม่ร้อนนะครับผมเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อน และสะเดาก็เป็นพืชชนิดหนึ่งในการที่จะทำรายได้ให้เราได้ด้วยนะครับผมเป็นไม้ที่ ใช้พื้นที่ริมถนน แค่นั้นเองนะครับผมมันก็สร้างรายได้ให้เราได้แล้วนะครับผมบางคน ปลูกไม้ประดับ หรือจะปลูกไม้ที่มันไม่ทำรายได้มันก็ ไม่เกิดประโยชน์นะครับผมหรือไม่ได้ปลูกเลยเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้น สะเดาเป็นการเลือกที่ดีนะครับผมบางคนบอกว่าอยากจะทำเป็นปลูกต้นไผ่ทำซุ้มไผ่เนี่ยปลูกดีไหมนะครับผมมันจะได้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นถ้ำนะครับผมทางเดินเนี่ย ผมบอกว่าไม่ดีนะครับผมเพราะว่าไผ่เนี่ยมันจะไปรบกวนพืชที่อยู่ด้านในสองฝั่งข้างทางเราเนี่ยมันจะไปรบกวนเพราะฉะนั้นไผ่เนี่ยต้องปลูกด้านใดด้านหนึ่งหรือปลูก ริมคันที่ถึงจะดีที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นในที่นี้ผมเลือกปลูกสะเดานะครับผมซึ่งมันได้ประโยชน์มากเลยนะครับผมใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์เต็มที่นี่คือ พื้นที่ที่เป็นถนนเข้าบ้านนะครับ พื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำของเรานะครับผมนั่นก็คือสระน้ำเนี่ยเราควรขุดสระตรงไหนนะครับผม ตำแหน่งที่ดีที่สุดในพื้นที่ของเราคือตำแหน่งที่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับผมคืออยู่ตรงกลางที่ดินเราเลยนะครับผมแหล่งน้ำเนี่ยควรจะอยู่ บริเวณกลางที่ดินเพราะว่า นะครับผมเพราะว่าการจ่ายน้ำของเราเนี่ยมันจะใช้ท่อไปส่งไปไม่ไกลนะครับผมการต่อท่อทางซ้ายทางขวาทางข้างหน้าทางข้างหลังของพื้นที่เนี่ย มันจะไม่ไกลพอไม่ไกลเนี่ย ปั๊มน้ำนะครับผมมันจะได้สูบน้ำได้มีความแรงนะครับผมถ้าเราใช้ท่อไกลๆนะครับผมเป็น100 เมตร200 เมตรเนี่ยแรงดันน้ำที่เราใช้ปั๊มสูบไปเนี่ย มันจะอ่อนนะครับผมแรงดันมันจะไม่ดียิ่งไกลยิ่งไม่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่จุดศูนย์กลางเนี่ยมันจะใกล้กับทุกจุดของพื้นที่ของเราในการให้น้ำนะครับผมนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องปลูก ต้องขุดสระนะครับผมหรือแหล่งน้ำของเราอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของพื้นที่นะครับผมเพื่อ ง่ายต่อการใช้แรงดันน้ำในการรดน้ำต้นไม้นะครับผม อย่างที่สองนะครับผมพื้นที่ที่อยู่บนสระเนี่ยนะครับผมขอบสระนะครับผมขอบสระเนี่ยอย่างต่ำต้องกว้างนะครับผมประมาณ3 เมตร4 เมตรหรือ5 เมตรอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับผมอย่างต่ำต้องมีประมาณ3 เมตรถึง4 เมตรนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ปลูกต้นไม้ขอบสระนะครับผมเอาไว้กินได้ไม้ที่ปลูกบนขอบสระเป็นไม้ระดับไหนไม้ระดับเล็กๆจนถึงระดับกลางๆนะครับผมอย่าปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับผม อย่างเช่น ระดับกลางๆเนี่ยผมปลูกนะครับที่เป็นกออย่างเงี้ยนี่คือตะไคร้หอมนะครับผมและนี่คือฝรั่งกิมจูนะครับผม ฝั่งขวาเนี่ยผมปลูก ต้น มะรุมนะครับผมตอนนี้มะรุมมันใบมันร่วงนะครับผมใบมันร่วงมันแตะมันผัดใบอยู่นะครับผม และด้านซ้ายเนี่ยเป็นฝรั่งกิมจูนะครับผมสองฝั่งข้างเนี่ยเป็นของกินทั้งนั้นนะครับผมของกินเนี่ยเราจะปลูกไว้บนขอบสระเพื่อนๆอาจจะปลูกมะละกอปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกถั่วฝักยาวอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม้ระดับเล็กจนถึงไม้ระดับกลางๆโดยเฉพาะผักสวนครัวนะครับผมปลูกได้นะครับผมอย่างพื้นที่ตรงกลางๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะปลูกผักก็ปลูกได้เลยนะครับผมปลูกผักได้เลยเราใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เพราะนั้นบนขอบสระ ต้องกว้างนะครับผมเพื่อจะปลูกต้นไม้ได้อย่างต่ำฝั่งละต้นนะครับผมสองฝั่งก็2ต้นนะครับผมอย่างต่ำก็ต้องมีความกว้างตั้งแต่3 เมตรจนถึง5 เมตรนะครับผมนี่คือเหตุผลที่ว่า เราต้องทำขอบสระให้ใหญ่นะครับผมใช้พื้นที่บนขอบสระปลูกต้นไม้ซึ่งเป็นของกินนะครับผมอย่างที่3นะครับผม บ้านที่เราจะปลูกนะครับผม ให้ปลูก ติดกับขอบสระเลยนะครับผมให้อยู่ใกล้ๆสระนะครับผมเพราะว่าความเย็นของน้ำนะครับผมมันจะช่วยให้เราบ้านมันไม่ร้อนนะครับผมเราอาจจะไม่ต้องใช้พัดลมเลยนะครับผมตอนเย็นๆตอนกลางวันเที่ยงๆมานอนเล่นที่ ริมขอบสระเนี่ย ซึ่งอยู่ติดบ้านเราเนี่ยนะครับผม มันจะได้เกิดความร่มรื่นแล้วก็ความเย็นสบายนะครับผมเพราะฉะนั้นเราปลูกบ้านเนี่ย ปลูกไว้ขอบสระนะครับผมเพราะฉะนั้นวางแผนปลูกบ้าน ไว้ริมสระดีนะครับผมความเย็นมันจะมีมากกว่าที่เราจะไปปลูกห่างไกลจากสระน้ำนะครับ เป็นตัวอย่างพอสังเขปนะครับผม ว่าตำแหน่งต้นไม้แต่ละชนิด ตำแหน่งสระน้ำนะครับผมแหล่งน้ำของเราหรือตำแหน่งที่ปลูกบ้านเนี่ยผมได้อธิบายอย่างละเอียดนะครับผมริมคันที่เนี่ยไม้ยืนต้นซึ่งเป็นไม้ป่าไม้ใหญ่เนี่ยเราปลูกไว้เป็นรั้วนะครับผม เพราะว่าพื้นที่ริมคันที่นะครับผมส่วนใหญ่เราใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่นะครับผมและต้นไม้ริมคันที่ถ้าเป็นไม้ป่าหรือเป็นไผ่เนี่ยมันไม่ต้องดูแลมากนะครับผมริมคันที่นะครับผมนี่คือง่ายที่สุดเลยในการจัดพื้นที่นะครับผม เพื่อนๆเนี่ยก่อนที่จะทำสวนเกษตรนะครับผมเราจะจัดพื้นที่ยังไงนะครับผมเขียนกระดาษลงในกระดาษคร่าวๆนะครับผมเขียนกระดาษแบบง่ายๆวาดเองนะครับผมทำเป็นสัญลักษณ์เองว่าต้นอะไรปลูกตรงไหนเนี่ยเขียนก่อนที่จะเริ่ม ปลูกต้นไม้หรือจัดการปรับ พื้นที่ของเรานะครับผมเขียนลงกระดาษก่อนแบบเป็นง่ายๆนะครับผมทำเองไม่ต้องไปจ้างดีไซเนอร์ทำนะครับผมทำเองได้นะครับผมวาดรูปง่ายๆนะครับผมเอาแค่นั้นก่อนนะครับผมได้อธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับผมทางเข้าบ้านถนนเข้าบ้านปลูกต้นไม้อะไรดีแบบไหนมันจะเป็นต้องปลูกแบบผมนะครับผมไม้ชนิดอื่นใกล้เคียงกันขนาดใกล้เคียงกันก็เอามาปรับใช้กันเองนะครับผมเพื่อนเพื่อนชอบปลูกไม้แบบไหนเนี่ยก็เลือกปลูกได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องปลูกต้นไม้ชนิดเดียวกับที่ผมบอกนะครับผมแต่ของผมเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ผมเลือกชอบแบบนี้นะครับผมก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆเพราะนั้นเพื่อนๆเอาไปปรับใช้กับพื้นที่ของเพื่อนๆนะครับผมว่าจะทำสวนเกษตรเพื่อจัดการให้มันง่ายนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกนะครับผมคือต้นไม้ที่ปลูกนะครับผมเราต้องแบ่งให้มันเป็นโซนเดียวกัน อย่างเช่นเราปลูกสะเดาเนี่ยก็ต้องอยู่โซนสะเดา มะขามเทศก็ต้องอยู่โซนมะขามเทศนะครับผมอย่าไปสลับไปสลับมาไผ่มั่งมะขามเทศมั่งฝรั่งมั่ง น้อยนามั่งมะกรูดมะนาวบ้างสลับไปสลับมาอย่างนี้ไม่ดีนะครับผมอย่างนี้ไม่ดีเพราะว่ามันจะยากในการให้น้ำนะครับผมเพราะว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยต้องการน้ำไม่พร้อมกันนะครับผมบางชนิดออกดอกออกผลเนี่ยคนละฤดูกาลเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกให้อยู่ในโซนเดียวกันถ้าอยากจะปลูกฝรั่งเราปลูกฝรั่งไปเลยนะครับ20ต้นเป็นโซนของฝรั่งอีก20ต้นเป็นโซนของน้อยหน่าอีก20ต้นเป็นโซนของสะเดาอีก20ต้นเป็นโซนของมะขามเทศลักษณะอย่างนี้อีกโซนนี้เป็นการปลูกกล้วย นะครับแยกให้มันเหมาะนะครับผมแยกให้มัน เป็นสัดส่วนของมันแบ่งโซนให้ชัดเจนนะครับผมเพราะว่ามันจะสะดวกในการให้น้ำเพราะว่าถ้าเราให้น้ำไปนะครับผมเราให้น้ำต้นฝรั่ง แต่ มะขามเทศตอนนั้นมันไม่อยากได้น้ำมันอยู่ในรวมกันเนี่ยอยู่แถวเดียวกันเนี่ยมันก็จะเป็นการสูญเสียโดยใช่เหตุเพราะนั้นต้องจัดโซนต้นไม้ให้อยู่ในโซนเดียวกันนะครับผม จะปลูก20ต้นเนี่ยก็อยู่ในโซนของมันเลยนะครับผมหรือจะปลูก100ต้นก็ใช้มันอยู่ในโซนของมันนี่คือการจัดงานการจัดการการให้น้ำแล้วก็การดูแลมันจะได้ง่ายสะดวกนะครับผมเป็นตัวอย่างเล็กๆนะครับผมสำหรับการจัดสรรพื้นที่แต่ละโซนแต่ละโซน ลักษณะโซนที่ชัดเจนก็จะแบ่งมาได้ประมาณนี้ครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระนะครับผมเพื่อนๆชอบช่วยกดแชร์และช่วยกดติดตามให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ